นี่แหละของแซ่บ เค็มแปร่มแปร่ม เพราะฉันปรุงเครื่องไป สวัสดีค่ะทุกคน มาดูค่ะนี่ ตีนวัวที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ โดนแม่ค้าบอกตุ๋นแล้วนะคะ ตุ๋นจนเปื่อย <laughs> โดนแม่ค้าตุ๋นจนเปื่อยนะคะ วันนี้นี่ค่ะ มาตุ๋นเองนี่ อันนี้เราตุ๋นมาประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ แต่ว่าตุ๋นเตาถ่านเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันเปื่อยเป็นที่พอใจเท่าไหร่ บัดนี้เราจิตุ๋นอีกสักชั่วโมงหนึ่งนี่ เบิ่ง <laughs> มาดูกันนะคะ อีกชั่วโมงหนึ่งว่าจะเปื่อยแรงบ่เนาะ นี่ตีนใหญ่มาก <laughs> สองตีนเต็มหม้อเลยค่ะ มันแบบ นี่ มาจ้า หลังจากที่เราตุ๋นไปแล้ว 4 ชั่วโมง มาดู เปื่อยไหม ดูน้ำดิ หมด มาดูกัน มาดูกันค่ะทุกคนว่ามันจะเปื่อยไหม ว้าว ดู แบบ อ่ะ ฉีกให้ดูก่อน เปื่อยอยู่นะ ชิมก่อน เปื่อย เปื่อย ว้าว ยังร้อนๆ อยู่เลย เปื่อยมาก มาค่ะ <laughs> นี่ เปื่อยแล้ว กรอบอยู่นะ นี่ มา ตรงนี้แหละของแซ่บ ให้ลูกน้อง ตีนวัว